Doraemon ตอนแผนการจรวดของอัจฉริยะเดคิซุงิ เฮ้ยโนบิตะ ของว่างมาแล้วนะ อ่ะเฉยเลยอ่ะนี่ของว่างมาแล้วนะของว่าง
อืม
อ้าวเฉยอีกได้ยินไหมเนี่ยฮะ
อืม
อ้าวไม่ได้ยินได้ยังไง
อืม
การที่โนบิตะกำลังเพ่งสมาธิอย่างนั้นมัน
เอ๊ะกำลังทำอะไรกันอยู่นะ
ก็คงจะเป็นของไร้สาระเหมือนเดิมละมั้ง แต่ถ้านั่งหน้าตั้งตาทำก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
อืมอืม อืม จึ๊บ ฮะ อืม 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 เสร็จแล้ว
นี่มันอะไรอ่ะ
กระสวยอวกาศยังไงเล่าสุดยอดใช่ไหมล่ะ
หื
ฮะ เละๆเนี่ยเลยกระสวยอวกาศเนี่ยนะ
อุ้ยดูน่าเกลียดชะมัดเลย
คอยดูนะมันบินได้ด้วยล่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ว้าว
ร่วม
ฉัน <laughs> เป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาเองอะ
เฮ้ย นี่มาดูหน่อยดิ
ฮะ อุ้ย
หู โหฮะหู เห ว้า อุ้ย อะไรอ่ะใส่ลูกโป่งเอาไว้นี่นา
โอ้ยรู้ความลับแล้วเหรอ
คิดว่าอย่างนั้นเองเหรอ
นี่เอาล่ะฉันจะทำให้มันบินได้ไกลกว่านี้เองนะดู
นี่ หยุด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 
เฮ้ยหลีกไป
เป่าเยอะๆเลยแอนเอาเลยเอาเลย
โอ้ปูดอะปูดอุ้ยหน้าแดง
เอาแตกเลย
ใจร้ายที่สุดเลยใจร้าย
เอาอย่าร้องไห้เลยนะแค่โดนพังของเล่นเท่านั้นเองนี่นะ
ของเล่นอะไรกันทั้งนั้นที่ถ้าการทดลองนี้สำเร็จฉันจะได้ทำขนาดใหญ่แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้มันบินขึ้นไปบนอวกาศด้วย
เอ้ยไปอวกาศด้วยลูกโป่งเนี่ยนะ
อย่าบอกใครล่ะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวจะโดนเลียนแบบเอาได้รู้หรือเปล่าล่ะเงียบๆไว้
เจอ
อ้าวหัวเราะ
ขำกลิ้งเลย เฮ้ยล้อเล่นใช่ไหมล้อเล่นใช่ไหมโหเรื่องประหลาดชะมัดเอาฮะ
ฮะ ยังไงฉันก็บ้าละ ไม่คิดจะประดิษฐ์อะไรแล้วก็นอนกลางวันดีกว่าฉันเนี่ยนะทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่าง
เอา เฮ้ยงอนอีกแล้วเหรอฮะ ขอโทษทีนะ ถ้างั้นถ้าเป็นของเล่นจรวดแล้วก็ หลอดจรวด เอาสิ่งนี้นะใส่ไว้ในปากแล้วก็เป่าลมออกมาก็จะมีพลังงานเหมือนกับแก๊สของจรวดออกมาถ้าเพิ่มหรือว่าลดความแรงในการเป่ากับทิศทางแล้วก็จะสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้
ด้วยเจ้าเนี่ยเหรอ
หันไปด้านล่างแล้วก็ลองเป่าดูที่ โอ้โหเอาไม่จะเอ้ยเป่าแบบนี้มันเป่าแรงเกินไปต้องระวังมากกว่านี้นะ
อุ้ย
ไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรถึงจะเจ็บแต่ก็ชอบแล้วล่ะ <laughs> ไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
โอ้พังแล้วเหรอเนี่ย โอ้ แม่
อ๋อเอ้ย
อืม เงยเจ้ยเจ้ยโอ้โหโอ้เจ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้โห
้
เร็วเร็วเร็วอันตรายแล้วไม่ไหว
เฮ้ย มันแรงสุดยอดเลย แต่มันก็สนุก
เฮ้ย
ไประวังระวัง
โอ้
โอ้
อะ
โห
โฮมรันโฮมรันเลย
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะโทษทีโทษที
เฮ้ยขอโทษแล้วมันจบละฮะ
แล้วบอลของฉันจะทำยังไงลอยไปไกลลิบเลยอ่ะ
นี่
มันช่วยไม่ได้อ่ะมันเกือบจะชนอยู่แล้วเมื่อกี้
หน่อยเป็นแค่โนบิตะใส่แว่นยังมาอวดดีกับฉันอย่างนั้นล่ะ
ถ้าทำอะไรรุนแรงแล้วก็โดนดีแน่ๆเลยนะ
อะไรนะจะบอลนี่ไม่ดอนไง
นี่
ว้าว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 เฮ้ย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 
นี่นี่นี่ เป็นไงเป็นไง
อ้า เฮ้ย
โอ้ฮะฮะ
มีอะไรกับฉันงั้นเหรอ
อะอะ
แล้วมือนั่นทำอะไร
อะอะไรอะไรอะ
มือนั่นน่ะ
คือว่าไม่มีอะไรแหละแต่แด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 ลำมวยไทย
เอาละนี่นะ
ไม่มีอะไรแล้วเจอกันแล้วกันไปละ
โอ้ โหเหมือนจรวดเลย
อืม อืม
<laughs> ว้ายหลุดไปแล้วว้ายตกไปแล้วเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บเลยตกโถเกือบตกแน่
ย เฮ้ย เฮ้
นี่จะบ้ายังไงลูกใครเขาคาบออกไปในป่าแล้วหัวเราะไปด้วยบ้างละมันก็หลุดสิ
ย เออ อยู่นี่เอง
เอาคืนมาได้แล้วมันอันตรายนะไม่อยากจะให้ยืมแล้วอ่ะ
แหมขอยืมอีกสักนิดไม่ได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ เอาคืนมานะเอาคืนมา
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่
ก็บอกว่าไม่ได้ไงเล่าเอามาเอาคืนมา
ก็ยืมแป๊บเดียวเอง เฮ้ย
เฮ้ยฮะ จ้ายโอ้ยเจ็บเลยเจ็บนะเจ็บนะเฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ นี่แน่
คิดว่าฉันจะแพ้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฮะไอ้ทำอะไรฉันเนี่ยฮะโนบิตะ
จะไปวาดรูปที่ไหนกันดีล่ะ
นั่นน่ะสิ
เยอะ
โอ้
โอ้
โอ้ย เอ้ย เอ้ยฮะโนบิตะ
คือ
เฮ้ยอ้า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะชิสุกะไม่ใช่ฉันเปล่า
โหหลอดจรวดงั้นเหรอท่าทางน่าสนใจดีนะ นี่ใช้เจ้าเนี่ยมาทำจรวดกันจริงๆกันเถอะ
ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
เอาหลอดนะไปใส่ไว้หลายๆทางนะ แบบนี้นะอย่างเช่นเวลาจะบินขึ้นก็เป่าใส่หลอดที่อยู่ด้านล่างนะ
เวลาที่จะไปข้างหน้าก็เป่าลมใส่หลอดที่อยู่ด้านหลังสินะ
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วนะจะต้องบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้แน่ๆ
โอ้
ปัญหาคือตัวเครื่องจะทำยังไงเนี่ยสิ
ก็ทำด้วยกระดาษสิ
กระดาษเห
กระดาษเห
กระดาษ
รอ
รอ
เหรอ
เฮ้ เครื่องแปรสภาพวัตถุดิบด้วยสิ่งนี้นะพอสร้างจากกระดาษแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็กได้
โอ้ยจริงด้วย
งั้นนะฉันเป็นคนออกแบบก็แล้วกัน
ไปประกอบกันที่สวนบ้านของฉันนะ
ไป
ตัดกระดาษตามผังที่เดคิซุงิวาดเอาไว้
นี่แล้วก็เอาส่วนนี้ไปก่อนนะ
เอาละทากาวไว้ให้เรียบร้อยเลย
นี่จ้านี่จ้า Doraemon
ตำแหน่งที่ติดหลอดไว้ ตรงนี้จากนั้นก็ตรงนั้นอ่ะ
ชัยโยสำเร็จแล้ว
โอ้โห
ว้
ขึ้นมา
ดีจัง
าว
ขึ้นมา
เลย
ตรงนี้นะคือแผงควบคุมเมื่อดันปุ่มนี้นะหลอดที่ติดอยู่กับปุ่มนั้นก็จะส่งลมผ่านเข้าไปได้นะ
โอ้ยสุดยอด
ยอดเยี่ยมไปเลยนะ
ปล่อยตัวในอีก5 วินาที
5
5 4
4 3
3
3
2
2
2
1
1
ฮะ
1 0
ฮะว้าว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 แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วดีใจจังดีใจจังขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วยอดเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ้ายชัยโยสำเร็จสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่
จะเอ้ยฮะ
เออ โนบิตะ
ฮะ
เอ้ย ตกวูบแล้วเอ้
อ้า ตกแล้วตกแล้ว
ยเอ้ยเอาแล้วเป่าเป่าเป่า โอ้ยขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วเฮ้ยอย่าหยุดเป่าด
ขอิโทษที
เอาค่อยๆผลัดกันเป่านะ เอาละจะไปที่ไหนกันดีล่ะ
เอ้าแน่นอนว่าต้องเป็นอวกาศสิ
โอ้ยไม่ไหวหรอกนะกระสวยลำนี้ไม่สามารถที่จะทนทานไปถึงอวกาศได้หรอกนะ
อะไรกัน
แต่เดิมกระสวยอวกาศนะไม่ใช่จรวดที่ทำเพื่อไปยังดวงดาวดวงอื่นหรอกนะ
รู้แล้วล่ะนะ
ไปภูเขาหลังโรงเรียนกันเถอะเด็กคิซึกิไปทางขวา
ทราบแล้ว
ไปเลย
อุตส่าห์สร้างจรวดมาทั้งทีไปแค่ภูเขาหลังโรงเรียนเนี่ยเหรอ
เลิกบ่นได้แล้วนะ หมวกเล่นสำรวจอวกาศ อ้าวนายลองใส่ดูดิ
ฮะ
เมื่อใส่เจ้านี่แล้วนะทิวทัศน์ที่ไม่มีอะไรก็จะเห็นเป็นอวกาศเลยละ
โอ้ยยอดไปเลยสวยจัง
ว้าว
นี่นะ
อ๋อพบวัตถุกำลังตรงเข้ามาด้วยความเร็วสูง
อุกกาบาตนะสิ
เฮ้ยอุกกาบาต
ระวังระวัง
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรอ่ะกระสวยยังสภาพดีอยู่
เฮ้ยสุดยอดปาฏิหาริย์จริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
กระสวยอวกาศไงล่ะ ต้องเป็นของพวก Doraemon กับโนบิตะแน่
เอาละตามไปกันเถอะเรา
อันตรายจริง
โชคดีจริงๆเลยนะโล่งอกไปที อ๋ออะไรนะ
ฮะนั่นมัน ฮะนั่นมัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
ๆเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ยโอ๊ยระวังเฮ้ย
โอ้ ยโอ้โห โอ้โห
โอ้ย เฮ้ย โอ้
โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
จะตกไปเนี่ย
พวกนั้นทำอะไรอยู่นะเนี่ย
นั่นน่ะสินะ
โอ้ย
โอ้
โล่งแล้วโล่งแล้ว
ยอวกาศจะสุดยอดเกินไปแล้วนะ
เข้าสู่ช่วงถึงพื้นดิน
ลดความเร็วลง ว้า
ว้า
ว้าวดีใจ
ว
วสำเร็จ
จังดีใจจังถึงแล้วถึง
จอด
แล้ว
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 ชัยโย
ประหลาดจังเลยนะ
นี่มันดาวอะไรกันนะ
ก็ต้องเป็นดาวหลังภูเขาแน่ๆ
อย่าประมาทเล่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตน่ากลัวอยู่ก็เป็นได้นะ
จะมีได้ยังไงก็มันภูเขาหลังโรงเรียนเรานี่นะ
อย่าทำลายบรรยากาศสิ
อย่าทำลายบรรยากาศสิ นี่คืออวกาศอันกว้างใหญ่เป็นดาวที่เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก
เข้าใจแล้ว
อ๋อตรงนั้น
ฮะอ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ
โอ้โห เมืองนี่ ดาวดวงนี้มีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ด้วยละ ฮะมนุษย์ต่างดาวดิ
โดเรมอน โดเรมอนปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์เอาออกมาเร็ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวสิลองคุยกันดูก่อนดีกว่านะ
จะเข้าใจภาษาโลกของเราเหรอ
พวกผมมาจากดาวที่มีชื่อว่าโลกครับ
เข้าใจที่เราพูดไหม ฮะ
อย่าโมแต่เล่นเหลวไหลนะรีบๆกลับบ้านแล้วก็ไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ ไป
ดาวดวงนี้มีการบ้านเหมือนกันเหรอเนี่ย
อันที่ท่าทางจะเป็นอย่างนั้นนะ
อะไรนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย เฮ้ยทางนู้น
ฮะ
ดู
โอ้
มนุษย์ต่างดาวกำลังไปที่กระสวยอวกาศนะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ รีบออกตัวเร็วเข้า
ได้เลยรอเดี๋ยวก่อนนะ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อสุดยอด
รอเดี๋ยวดิ
เอาคืนมานะ
ไปตามไปตามไป
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าพวกนั้นตามมาแล้ว
ไป
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องอะไร นี่ท่านเองขับเคลื่อนเต็มกำลังอัพ จุย เฮ้ย มีน้ำมูกไหลมาเหนียวหนึบเลย
ฮะ
เออ
อยากแย่งว้า
ล่วงแล้ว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  ซิริออมาเป่าแล้ว
ไม่เอาสกปรกอ่ะไม่เอา
โอ้ยตกปูไปแล้ว
เออ
โอ้ย
อ๋อ เฮ้ย
เป็นไรไหมนะ
มาไอ้น้ำมูกไหลเลยตกเลย
ไม่เอาแล้วอ่ะ
การท่องอวกาศเป็นช่างอันตรายจริงๆเลย <laughs>